สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ ประวัติดีฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ หกพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตด้วยนะคะ หรูหราเท่มากๆเลยนะคะ Nissan teana สองร้อย เอ็กซ์ แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ขายถูกสุดๆเลยนะคะสำหรับคนรถคันนี้นะคะ ได้รถคันนี้ไปคุ้มมากๆเลยนะ ฟรีดาวน์ส่งเดือนละแค่ หกพัน บาทเอง เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถสวยหรูหราน่าใช้มากๆเลยนะคะ Nissan teana สองร้อย เอ็กซ์ แอล เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ สองพันสิบ นะคะ ภายในสปอร์ตนะคะ เพราะว่าเป็นภายในสีดำนะคะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่ค่ะ ภายในสีดำดูดีมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ปุ่มสตาร์ทนะคะ Navigator ก็มีด้วยนะ แอร์แบ็ก เอ บี เอส กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ น่าใช้สุดๆเลยค่ะ ผ่อนเดือนละ หกพัน บาทเองนะ ได้รถสวยหรูหราแบบนี้ไปใช้ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะ คุ้มมากๆเลยค่ะ นั่งสบายกว้างมากๆเลยค่ะ พร้อมใช้งานเลยนะคะ เครื่องยนต์ สองพัน ค่ะ สภาพดีได้คิ้วโครเมียมรอบคันนะคะ ได้เซ็นเซอร์ด้านหลัง ติดฟิล์มพร้อมเติมน้ำมัน อี สิบ ก็ได้ด้วย สภาพดีมากๆเลย น่าใช้ค่ะ รถสีดำภายในสีดำด้วยนะ ดูดีมากๆเลยนะคะ คันนี้แอร์แบ็คคูลค่ะ ใครกำลังมองหารถที่ขับดีนะ เอาไว้ใช้งานนะ คันนี้ขับดีมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน เบนซินนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรานะคะ ผ่อนสบายๆ เดือนละแค่ หกพัน บาท ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Nissan teana สองร้อย เอ็กซ์ แอล Sport เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบ ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ